ค่ะทุกคนก็หลังจากที่สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ได้ประกาศรายชื่อ สิบสี่ คนของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยหญิงนะคะ ที่จะเตรียมลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกในปีนี้นะคะ ก็ประกาศออกมาไม่นานนี้ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเห็นหน้าค่าตากันเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวอลเลย์บอลสาวของเรา แต่วันนี้นะคะนิ้งจะพาไปส่องนอกสนามกันค่ะ ว่าเขาจะน่ารักกันขนาดไหนทั้ง สิบสี่ คนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ